นะครับ ช้าหน่อยนะครับคุณครูอาจารย์แก่ๆเดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม
เด็กๆปรบมือให้คุณครูหน่อยได้ไหมคะ แหมพอบอกปรบมือให้คุณครูเบาๆปรบมือให้พี่กันดังๆ เสียงกรี๊ดให้คุณครูหน่อยได้ไหมคะ เจ๋งอ่ะ
นั่งพระเพียบก็ได้ครับลงทุนนะครับ
อาจารย์คะ อาจารย์ถ้าอาจารย์เป็นคนไหนนั่งข้างหน้าได้ก็โอเคเลยพี่ชอนพี่น็อตมานั่งข้างหน้ากันเดี๋ยว อาจารย์ถ้าคนไหนมาคุกเข่าข้างหน้าได้ มันจะนิดเดียวว่ะ อาจารย์กระเถิบเข้ามานั่งคุกเข่าข้างหน้าได้นะคะเพราะไม่งั้นถ้ากว้างมากเดี๋ยวจะเห็นหน้าเป็นมดเลยค่ะ โอเคนะคะคุณครูเสื้อเหลืองคะระวังกล้องข้างหลังค่ะจะบังหมดเลยค่ะ ถ้างั้นขอลงก่อนนะคะขอลงก่อนนะคะ ขอเสื้อเหลืองนั่งหมดเลยนะคะ เสื้อเหลืองนั่งหมดเลยนะคะ โอเค สีฟ้านั่งก่อนลูกพี่เสื้อเหลืองนั่งก่อนนั่งลงก่อนค่ะนั่งลงก่อนขอนั่งก่อน กล้องน้องคนสวยๆนะคะ1 2 3 โอเคอีกทีนะคะน้องส้มอีกทีนะ1 2 3อะไรนะ โอเคเดี๋ยวหนูจัดให้ค่ะ1 2 3ขอเฮดังๆเลยนะคะเป็นวัยรุ่นกันทุกคนค่ะ1 2 3เฮ ถ้า1 2 3ครูดูเฮด้วยน้องๆเฮด้วยนะเอาป่ะนะ1 2 3โอเคน่ารักมากขอบคุณมากค่ะขอบคุณอาจารย์ขอบคุณผอ.ทุกท่านนะคะขอบคุณผอ.นะคะขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่มีถ่ายพี่กันด้านหน้าโรงเรียนนะลูก ขอบคุณนะคะ